สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูอาร์มนะคะ วันนี้มาในหัวข้อของการเขียนเรื่องจากภาพค่ะ สำหรับการเขียนเรื่องจากภาพนั้นจะมีการนำจินตนาการเข้ามาเชื่อมโยงค่ะ จินตนาการก็คือการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ แต่ในที่นี้เรื่องมีการกำหนดการเขียนเรื่องมีการกำหนดภาพมาให้ ดังนั้นการเขียนเรื่องจากภาพจึงเป็นการนำความคิดที่เชื่อมโยงประสบการณ์และความจริงในชีวิตจากอดีตไปถึงอนาคต หรือเชื่อมโยงเรื่องราวโดยมีภาพเป็นพื้นฐานนั่นเองค่ะเด็กๆ ว่าแล้วเรามาเริ่มที่ขั้นตอนของการเขียนเรื่องจากภาพกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เริ่มจากการสังเกตค่ะ สังเกตอะไรหนอ ก็คือสังเกตสิ่งที่อยู่ในภาพนั่นเอง ว่าเราเห็นอะไรในภาพบ้างนะคะ ต่อมาก็คือการขยายความ ด้วยการแต่งประโยคขยายความของคำศัพท์ที่เราดึงมาจากรูปภาพนั่นเองค่ะ เชื่อมโยง เชื่อมโยงก็คือการนำสิ่งที่อยู่ในภาพมาเชื่อมโยงกับความรู้สึกนึกคิด ใส่ความรู้สึกนึกคิดให้กับตัวละคร หรือคำศัพท์นั้นๆเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลำดับเรื่อง โดยการเล่าเรื่องให้ต่อเนื่องกันตามลำดับ ขั้นตอนต่อมาคือการเรียบเรียงค่ะ เรียบเรียงให้เนื้อความนั้นมีความสละสลวย ตั้งชื่อเรื่องเป็นขั้นตอนต่อมาค่ะ โดยการตั้งชื่อเรื่องนั้นจะต้องสอดคล้องกับภาพและก็เนื้อเรื่องที่เราเขียนนั่นเอง สุดท้ายก็คือลายมือค่ะ เพราะลายมือที่อ่านง่าย เว้นวรรคเมื่อจบประโยคจะทำให้เราได้คะแนนดีจากการเขียนเรื่องจากภาพนั่นเองค่ะ วันนี้ครูอาร์มก็มีตัวอย่างของรูปภาพที่นำมาเขียนเป็นเรื่องนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือสังเกตสิ่งที่อยู่ในภาพ จะสังเกตว่าในภาพนี้มีเด็กผู้ชาย มีเด็กผู้หญิง มีสุนัข แล้วก็มีเจ้าตุ๊กตาหิมะตัวโตเลย ขั้นตอนต่อมาก็คือการขยายความ เมื่อเราได้คำศัพท์จากรูปภาพมาแล้วนะคะ เราก็นำคำศัพท์นั้นมาแต่งประโยค เช่น ในที่นี้ครูอาร์มแต่งเด็กผู้ชายว่า เด็กผู้ชายกำลังปั้นตุ๊กตาหิมะ ส่วนเด็กผู้หญิงก็กำลังปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างมีความสุขค่ะ มีสุนัขตัวหนึ่งกำลังนั่งมองเด็กผู้ชายและก็เด็กผู้หญิงปั้นตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกสนานกันเองกันเลย ส่วนคำว่าตุ๊กตาหิมะเราก็ใส่รูปร่างของมันเข้าไปก็คือตุ๊กตาหิมะมีขนาดใหญ่ เขาสวมหมวกและผ้าพันคอนั่นเองค่ะ เมื่อเราแต่งประโยคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการเชื่อมโยงค่ะจำเป็นจะต้องตั้งคำถาม โดยเฉพาะคำถาม 4 อย่างนี้ค่ะ ก็คือใคร กำลังทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ใครในที่นี้ก็คือเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราอาจจะตั้งชื่อให้กับพวกเขาก็ได้นะคะ เขากำลังทำอะไร ก็คือกิจกรรมในภาพ ก็คือเขากำลังปั้นตุ๊กตาหิมะนั่นเอง ที่ไหน นักเรียนสามารถจินตนาการ เชื่อมโยงได้ว่า เอ๊ะ ตุ๊กตาหิมะน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนได้บ้าง ก็จะใส่สถานที่เข้าไป อย่างไร เราสามารถใส่ความรู้สึก ใส่ลักษณะการกระทำของตัวละครนั้นๆ ใส่ลักษณะการกระทำของตัวละครนั้นๆ ว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง จากในภาพนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเชื่อมโยงเรียบร้อย เราก็มาลำดับเรื่องค่ะ โดยการเขียนลงในกระดาษเปล่าก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเขียนในกระดาษจริง นักเรียนก็ลองเอามาเขียนประติดประต่อกัน ให้มันดูซิว่า เรื่องเนี่ยตามลำดับ เวลาหรือเปล่า ตามลำดับต่อเนื่องกันหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาเรียบเรียงเรื่องอีกครั้ง ด้วยการอ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองปรับถ้อยคำให้ข้อความมันสละสลวยขึ้นค่ะ เมื่อเรามีเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์แล้ว เราก็จะสามารถตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับภาพ แล้วก็ข้อความที่เราเขียนบรรยายได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็นำเรื่องที่เราเขียนในกระดาษ เราก็เอามาเขียนลงในกระดาษจริง ด้วยลายมือที่อ่านง่าย เว้นวรรคเมื่อจบประโยคให้เรียบร้อย เพื่อความชัดเจนในการอ่านนั่นเองค่ะ จากภาพนี้นะคะ ครูอาร์มก็เลยลองแต่งเป็นเรื่องราวมาได้ประมาณนี้ค่ะ เราอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ วันนี้กล้ากับแก้ว เห็นไหมคะ คุณครูตั้งตัวละครเด็กผู้ชายว่ากล้า ส่วนเด็กผู้หญิงคุณครูชื่อว่าแก้วค่ะ เขากำลังทำอะไร ปั้นตุ๊กตาหิมะนะคะ วันนี้กล้ากับแก้วได้มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัว อากาศที่นี่หนาวจนมีหิมะปกคลุมขาวทั้งเมือง ทั้งสองคนจึงได้ช่วยกันปั้นตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่ พวกเขาทั้งสองตื่นเต้น และสนุกกับการได้ตกแต่งตุ๊กตาหิมะตัวนั้น กล้านำผ้าพันคอมาพันให้ตุ๊กตาหิมะ พร้อมนำแครอทมาทำเป็นจมูก แก้วนำดอกไม้มาตกแต่งให้สวยงาม พวกเขาสนุกสนานกันมาก สุนัขตัวหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ ก็มาหยุดนั่งชมตุ๊กตาหิมะของเด็กๆทั้งสอง วันนี้กล้ากับแก้วมีความสุขและสนุกมากๆ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างค่ะ นักเรียนสามารถแต่งโดยใช้จินตนาการของนักเรียนเข้ามาเชื่อมโยงและเรียบเรียงให้มีความต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำเป็นการเขียนเรื่องจากภาพในหลายๆแบบค่ะ ในลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพ โดยให้มีความต่อเนื่องกันนะคะ โดยคุณครูกำหนดภาพมาให้นักเรียนเนี่ย3รูปภาพ และให้นักเรียนลองคิดเชื่อมโยงให้มีความต่อเนื่องกันทั้ง3รูปภาพ ต่อมานะคะก็จะมีรูปภาพแล้วให้นักเรียนดึงคำสำคัญจากภาพมานะคะนำข้อคิดมาเชื่อมโยงให้อยู่ในเรื่องที่เราแต่งนะคะ และสุดท้ายก็คือการนำรูปภาพมาตั้งเป็นคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวค่ะ เรามาลองฝึกเขียนกันเยอะๆนะคะ เพื่อพัฒนางานเขียนของพวกเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูอาร์มก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีนะคะ